ตรงไหนเนี่ย เออแต่ตั้งปุ๊บมาหาดหนองแฟบว่ามันมานี่เลยหนองแฟบมา โอเคไม่มีอะไรก็ไม่ไม่ไม่อยากรบกวน ใครทำ ตรงไหนเนี่ย เออแต่ตั้งปุ๊บมาหาดหนองแฟบว่ามันมานี่เลยหนองแฟบมา โอเคไม่มีอะไรก็ไม่ไม่ไม่อยากรบกวน
มันก็ต้องทำโครงการ มันก็ต้องทำโครงการ
จะไม่ให้ขึ้นทะเบียนใช้ร่วมกันเขาถึงวันผิดเพื่อจะให้ไอ้ พัฒนาเป็นฟื้นฟูเป็นไอ้ พื้นที่อนุรักษ์ของชายฝั่ง
ผลแรกนะครับมันเป็นหนังสือร้องเรียนถูกไหมครับว่ามีการบุกรุกสิ่งก่อสร้างตรงนี้ก็วันครั้งแรกที่มาก็คือเขาท่า ที่ตรงนี้นะครับเป็นไม่ไม่ให้อยู่อำนาจของที่เจ้าท่าการใช้พื้นที่ตรงนี้หนังสือตัวนี้
ทางหน่วยงานของท่านแจ้งไว้ผมยังอยู่แต่ว่าบทบอกของสาธารณสมบัติของแผ่นดิน เลยต้องสื่อแจ้งกลับมาได้ มันเก็บมันเก็บมันเก็บของให้ของทะเลขึ้นมา โดยสภาพ โดยสภาพมันเป็นสาธารณสมบัติ ช่วงช่วงกลางฝั่งก็เป็นอำนาจของของ ผู้ว่าว่าชอบการผู้ว่า ตามก็นอนทราบด้วย หลายคน ก็อาจจะเป็นแนวทาง ได้ร่วมกันได้ ใช่ไหมเพราะบางทีชาวบ้านไม่มีที่ไปอะไรเงี้ยเราก็ มองในแง่แง่ เอาไว้นะ ไว้สมมติ
อะไรนะ
เจ้าท่า
ที่ที่เจ้าท่ามีหนังสือมาครับ
เจ้าท่าครับ
ที่อยู่ในนี้ อ่า ร่วมกันไม่ได้ไงมันก็อ้างสิทธิ์มา ไม่ใช่ฝั่ง
แล้วเราไม่อ้างถือว่าเป็นที่สาธารณะหรอเราไม่เอาหรอ
เขาอ้างเขาอ้าง
ทราบว่าบ้านตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันมันมีโฉนดหรือมีอะไรไหม นะครับแล้วก็มันมีหนังสืออีกอันฉบับหนึ่งตามมามันมีคน ร้องไปที่
พื้นที่ข้ามชายฝั่ง
เขาก็เลยไม่มันก็เลยเหมือนว่า